ตัวนี้ไม่มีหน้ามั้ง
ฮะ
ตัวนี้จะเอาหน้าตรงไหนดีนะ
ไม่ ตัวนี้ไม่มีหน้า โอ้
น่าจะเอา
เอาเลยครับเก้าอี้มา
นั้นเหรอเก้าอี้มาเหรอ
<laughs> ไม่หรอกไม่หรอกอ่ะดูดูดู นะครับไม่มีไม่มีที่จะกรีดแล้ว
ไม่มีที่กรีดแล้วเนี่ย
นี่ นี่นะครับอ่ะโอเค เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงครับทีนี้
นี่ก็ใช้ได้อยู่นะตัวนี้
คงจะได้กรีดต่อใช่ไหมครับนี่
ใช่
<laughs> มาแล้วมาแล้วเอา ครับกับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ วันนี้พบกันกับพ่อหมอเกษตรเช่นเคยนะครับ พ่อหมอเกษตรได้มีโอกาสลงมาติดตามแปลงที่ลูกศิษย์มาทำไว้ของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ วันนี้ก็คือเราจะมาดูกันว่าที่มาทำเนี่ยเรื่องยางหน้าตายนึ่งนะครับยางมีปัญหาเนี่ยมันจะได้ขนาดไหนจะออกขนาดไหนไปเราไปดูกันไปถามเจ้าของสวนกันดูมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อขออนุญาตเหน็บไมค์ก่อน ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรอยู่บ้านไหนตำบลไหนครับ
อ๋อชื่อวันเพ็ญเพชรน้อยค่ะ
อ่า
หมู่ที่ห้าตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับผม
อ่ะวันนี้นะครับก็เตรียมลวดมา
เตรียมมาทำไมเนี่ย
เอานึกว่ามันบางต้นก็มันก็ไม่มีลวดอยู่
โอ้ย <laughs> ไม่ ที่ทำไว้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันออกไหมมันไหลไหม
มันเมื่อก่อนนั้นมันตายนึ่งเลยตายนึ่งหมดเลย
ตายนึ่งแล้วก็พอกรีดไปมันแห้งไปเลย
หยุดเลยเออหยุดเอาทุกลวดออกมาจากต้นแล้วเอาไป
มันไม่มีผุดน้ำยางให้เห็นเลยใช่ไหมมันหมดไป
มันก็มีมั่งอยู่แต่มันไม่ตลอดอยู่
อืมแต่ มันไม่ตลอดเลย
ก็เลยหยุด
อืมวันนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับเราจะมาเก็บกันถ้าบ่ายๆอย่างนี้ยางมันจะออกปกติไหม
อ๋อบ่ายบ่ายช่วงบ่ายนี้ยางมันไม่ออกนะ
ยางไม่ออกใช่ไหม
จ้า
เอาเราจะไปดูกันว่ายางมันออกไหมช่วงบ่ายโมงปะ อ่ะ
น่าจะออกนะ
อันนี้เป็นต้นแรกนะครับ ถึงดีหรือยัง
เริ่มออกแล้ว
เริ่มออกแล้ว แต่ก่อนออกมันไหลอย่างนี้ไหม
มันหน้าสูงๆมากก็มีนะ
นี่นะครับอันนี้คือต้นแรกนะครับ
Okay.
แต่ปกตินะครับดูก่อนว่ามันถึงไหม อันนี้คือโอ้จิ้มเข้าไปได้อีกลึกนะครับนุ่น
ยังตัดได้อยู่
นุ่น ถ้าถึงมันจะผุดนะครับนี่นี่นี่มาดูนี่ครับ
ร่องหน่อย
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าตอนบ่ายมันไม่ออกนะ
มันจะออกมาเลยหน้ามันสูงอืยู่
อ ม มามาดูนะให้ชักล่องใหม่เนาะเราจะใส่ ถ้วยไว้ใช่ไหม
ใช่
อืมเพราะตัวนี้มันยังไม่แค่ขีดนะครับดู นะครับอีกลึกมันก็พุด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 ใช่ไหม
อืมอ่ะ
อ้าว ฮะ เราก็มาถึงต้นที่สองแล้วครับมี ห้อยถ้วยไว้รอด้วย <laughs> นี่ นะครับอ่ะเป็นต้นที่สองเนาะ อืมปกติเขาบอกว่าบ่ายโมงจะไม่ไหล ใช่ไหมครับ
มันก็ไหลนั่นแหละแต่มันออกไม่เหมือนเดิม
อ่ะไปดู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  อ่ะ มาดูต้นที่สามนะครับต้นนี้คือหา มีแต่รอยหาใช่ไหม
ใช่
หา อันนี้นานแล้วใช่ไหมนี่
นั่นก็หาตัดมันไม่มีน้ำยางเลยหยุดเลย
นี่หานะครับ อืม อ่ะนี่หาหาหาเอาเราตรงไหน อันนี้เป็นหน้าเก่าใช่ไหม
หน้าเก่า
หน้าที่มันตายลงมาแล้วก็พักไปเลย
เออหยุดเลย
แต่ส่วนมากจะทำไงถ้ามันเป็นแบบนี้
ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าไม่มีน้ำยางก็ถอดลิ้นถอดเอาจอกออกหยุดไปเลย
ถอดถ้วยใช่ไหมอ่ะต้นที่สามเอามาดูมาดูจะตรงไหน
ใช่ ถอดถอดถอดถ้วยออกเลย
อันนั้นเราให้ดูลักษณะหน้าเก่าเฉยๆอ่ะมาดู
นี่หาแล้ว <laughs> ไม่ออก
จะดูอ่ะให้พี่เขาเลือกเลยอ่ะ
หน้าตรงนี้ไม่รู้จะออกไหมนะ
ครับ อ่ะดูนะครับต้นที่สาม อืม
นี่เผื่อทีมันได้ยาวเลย
<laughs> ถ้าได้ได้ยาวเลยใช่ไหม
ใช่ลงมาตรงนี้เลย
อืม
นั่นมีนะยา
ฮะ
มีอยู่มี
มีไหมล่ะ อ่าต้นที่สามนะครับประมาณนั้น มาไปดูกันมาดูต้นที่สี่กันมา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 
ตัวนี้ไม่มีหน้ามั้ง
ฮะ
ตัวนี้จะเอาหน้าตรงไหนดีนะ
ไม่ ตัวนี้ไม่มีหน้าโอ้
น่าจะเอา
เอาเลยครับเก้าอี้มา
ตรงนั้นเหรอเก้าอี้มาเหรอ
<laughs> ไม่หรอกไม่หรอกอ่ะดูดูดู เราจะมาดูนี่นี่ไม่มีที่จะกรีดนะครับดูนะครับ
มันแตกหมดเลยดูเห็นไหมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันเป็นโรคมันเป็นโรคอยู่
อืม แต่มาทำให้ดู แต่มาทำให้ดูว่ามันจะมีไหมแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่
อืมแต่ถ้ากรีดแล้วมันออกล่ะ
แถวนี้เหรอลองดูเนาะ
จิ้ม ข้างล่างไม่มีที่กรีดแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเลือกให้ต้นสูงๆเนาะใช่ไหม
ใช่
อืม แต่เราก็อยากรู้ว่ามันมีไหม ใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ถ้าไม่อยากรู้คงไม่ทำใช่ไหม
เนี่ยลองดู
อืมนี่ครับต้นที่สี่อ่ะคงจะได้กรีดต่อ คงจะได้กรีดต่อใช่ไหมครับนี่
ใช่
<laughs> มาแล้วมาแล้วอ้าวต้นที่สี่มาแล้วนั่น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 หาลิ้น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 อยู่ไหนลิ้น <laughs> รีบรีบรีบเลยนะ นะครับไม่มีไม่มีที่จะกรีดแล้ว
ไม่มีที่กรีดแล้วเนี่ย
อืม แงะแงะตรงนี้ได้ไหมครับนี่
มันจะไหลเหมือนกันนะ
มันจะไหลเหมือนกันแล้ว
ใช่
เอาเอาตรงไหน
ลองดูอีกเนาะ
อ่ะสมกับหาถ้วยมาไว้อยู่หรอก
อืม ก็ได้อยู่
มาดูมาดู
ข้างล่างมันตัดไม่ได้เลยเหรอ
ฮะ อ่ะเริ่มสร้างนะ เห็นไหม ไหลลงมาแล้ว นี่
ลองดูไหม
นี่ก็ผุดผุดผุดออกมันก็ไหลแล้วครับ
หน้าเดิมอยู่นี่
อันนี้ก็หน้าเดิมไงครับเห็นไหม แต่หน้าเดิมเมื่อกี้เห็นมามันไม่มีตัวย้อยลงมามันไหลแค่นี้
ถอดลิ้นไปเลยถ้าไม่ออกมาก่อน
<laughs> เมื่อก่อนถอดลิ้นไปเลย
ถ้วยหนีเลยนะ
อ่า
ใช่เอาถ้วยออกเลย
เรามาดูต้นที่แปดนะครับอ่ะเลือกเลยครับ ต้นที่แปด ตรงไหน เอาอย่างนี้เนาะผมจะอธิบายในลักษณะของต้นนี้ให้ฟัง อ่ะต้นที่แปดเราจะดูตรงนี้นะครับอันนี้คือต่อจากตรงนี้ลงมานะครับบางท่านบอกข้างล่างไม่มีหรอกข้างบนยังไงก็มี
อืม
ข้างบนมีนะครับผมมีคลิปคลิปหนึ่ง
ข้างบน มีอยู่
อ่าผมมีคลิปคลิปหนึ่งเมื่อกี้ที่ไปตัดมาบอกว่าข้างบนมีตัดไปสี่ต้นข้างบนจะไม่มีสักแอะ
โดยมาก เหรอ
ข้างล่างมีครับ มันแล้วแต่พื้นที่มาดูกันต้นที่เก้านะครับต้นนี้ อ่ะตรงไหนครับเลือกเอาเลยครับ นี่ นี่นะครับอ่ะโอเค เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงครับทีนี้
นี่ก็ใช้ได้อยู่นะตัวนี้
อืมเพราะโดสแต่ละต้นมันก็ไม่เท่ากัน การตายมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมครับอ่าอาการหนักเบาเนาะ อันนี้ถ้วยไม่มีเหรอ
มีถ้วยอยู่
มีถ้วยอยู่ใช่ไหมอ๋อ <laughs> ลักษณะอย่างนี้เราจะดูตรงไหนครับเอาดูเลยครับ
ตรงนี้
เนี่ยต้นที่สิบนะครับต้นสุดท้าย
หาตรงไหนเนาะตรงนี้
อืม จะดูตรงไหนเอ่ย เออ อยากดูตรงไหนครับ
ตรงนี้มันจะออกไหมอ่ะ ไม่น่าแห้งเลยเหรอ
อ่านี่นะครับต้นที่สิบนะครับต้นสุดท้ายก็คือกรีดนะครับอันนี้ข้างล่างนะ เราไม่ได้ว่า
ตรงข้างล่างเลยเหรอ
ไม่ได้เลือกนะครับ คือเกษตรกรเลือกเอง ใช่ไหมครับ
ลองดูเหรอ
อ่าผมเลือกให้ไหมเนี่ย ผมได้เลือกให้ไหมครับว่าชี้เอาจุดนี้ได้เลือกไหม
ไม่ได้เลือกเลือกเองเหรอ
อืม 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 นี่นะครับข้างล่าง
ค่ะ
เป็นไงบ้าง จากก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใส่ของพ่อหมอใช่ไหมแล้วเคยมาจิ้มดูไหมไอ้ต้นที่มันตายนึ่งเนี่ย
ใช่ ก็ไม่เคยจิ้มดูนะที่ที่ว่าเอาปุ๋ยมาใส่แล้ว
อืม ไม่ไม่ก่อนหน้าที่จะใส่ปุ๋ย
อ๋อก็ไม่เคยจิ้มดูอยู่ <laughs> เห็นมันเห็นมันขรุขระเลยไม่จิ้มดูเลย
ไม่เคยอีกเหมือนกัน อ่าแต่ว่าเราก็มีมันมีรอยหานะ <laughs> ไม่จิ้มแต่มีรอยหาไปเรื่อยๆใช่ไหม
เนี่ยรอยหาอยู่แต่พอพอไม่มีน้ำยางเลย ทิ้งเลยว่า
เลยทิ้งเลย
<laughs>
นะครับอ่ะแล้วหนึ่งเดือนที่ผ่านมามาใส่เนี่ยมันมีข้อแตกต่างอะไรไหม
เนี่ยถ้ามากรีดดูต้องนี่ต้องลองดูใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าเป็นไง
มันก็ดีขึ้นนะ
มันก็ดีขึ้นนะ
มันดีขึ้น
ใช่
นะครับวันนี้ผมมายืนอยู่กับคุณแม่วันเพ็ญนะครับใครที่ไม่เชื่อว่าเรามากรีดสิบต้นเนี่ยทำจริงหรือเปล่าบางท่านอาจจะบอกว่า ไปเลือกกรีดแต่ที่มันออกใช่ไหมครับข้างบนยังไงมันก็มีนะครับ
อืม ใช่
ผมก็เลยว่าเอาเอางี้แล้วกันเราก็หาไปทั้งข้างบนข้างล่างตรงกลางนะครับไม่ใช่ว่าเราเลือกแต่ที่ออกนี่เลือกกรีดเองหรือว่าผมเลือกให้
เลือกกรีดเองเมื่อกี้
ตอนที่กรีด เลือกกรีดเองใช่ไหม
ใช่
ผมไม่ได้เลือกใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วข้างล่างเป็นไงครับออกไหม
ก็ออกอยู่นั่นใช้ได้อยู่นะ
นี่นะครับเรายืนคุยกันนะครับ รู้สึกว่า จะเกินเหรียญสิบ ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำยืนคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า วันนี้ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อว่าผมอยู่กับแม่วันเพ็ญจริงไหมได้ทำแปลงแก้ปัญหาเรื่องยางตายนึ่งจริงไหมแล้วมาได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยให้โทรถามคุณแม่วันเพ็ญได้ที่เบอร์อะไรครับ
ก็ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสองเก้าหนึ่งเก้า
ครับผมอย่าลืมนะครับโทรสอบถามได้เนาะ
จ้า
ว่าได้มาทำจริงไหมได้จ้างพูดไหมเนี่ย
ไม่จ้าง
ได้เสียเงินไหมที่ทำ
<laughs> ไม่เสียเงิน
ไม่เสียเงิน
ใช่
ทำฟรี
ทำฟรี
ทำฟรีแล้วยังได้จะกี่ต่ออีกใช่ไหม
ใช่
อ่า อ่ะวันนี้ถ้าร้อยคะแนนแม่ให้กี่คะแนน
ตัวนี้เหรอ
ครับ เอาความจริง
ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับอ่าที่เหลืออีกสามสิบเรารอดูก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า วันนี้ เอาไปเจ็ดสิบก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราก็ ช่วยให้เกษตรกรนี่ เห็นน้ำยางแล้ว ดีกว่ายืนต้นตายเฉยๆนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับวันนี้เนาะก่อนจะจากกันไปก็
นี่
ฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจพ่อหมอเกษตรนะครับ Facebook YouTube พิมพ์เข้าไปเลยคำว่าพ่อหมอเกษตรพร้อมลงช่วยเหลือแก้ปัญหาทุกสถานการณ์ของต้นยางและ หลายๆพื้นที่หลายๆภูมิภาคนะครับทักเข้ามาได้นะครับถ้ามีปัญหาวันนี้เราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>